อ่ะแน่งๆอ่ะสวัสดีครับ FC ไม่ต้องแลทั่วโลก ผู้ชม มาที่นี่เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิม ของแม่ตะเคียน ฝั่งใต้ ผมมาหม่องนี้นี่รู้สึกว่า ผมหอมครับ แต่ว่าหอมหยัง ผมสิตั้งฉายาให้ แม่ตะเคียนฝั่งใต้ นี่ครับนะเป็นโค้งสุดท้ายผมสิมาขอโชคขอลาภ งวดที่ผ่านมาสามตัวตรงๆฮือฮากันอย่างคักท่านผู้ชม มาที่นี่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568แม่ตะเคียนฝั่งใต้เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ผมรู้สึกว่าหอมเหลือเกินขันมานี่เนาะครับเนาะ ป๊าด ครับ ผมสิเอิ้นเจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ผู้ดูแลเป็นแม่ตะเคียนฝั่งใต้ มีอีก เป็นน้องหรือเป็นพี่เพิ่นก็บ่ฮู้ สงสัยเป็นน้อง หรือจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับนะ อีกอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเหนือ เดี๋ยวพ่อทองแหล่ก็สิไปทำการของวดหน้านะครับเนาะ งวดหน้างวดนี้เอาเป็นน้องหรือเป็นพี่เพิ่นจะได้ก็บ่ฮู้ นะครับเนาะ เอา ผมสิมาขอโชคขอลาภ เป็นโค้งสุดท้ายของช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับแม่ตะเคียนหอมหวน ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในฝั่งห้วยขึ้นมา อยู่ในใต้ดินจะว่าจักได้หลายพันเมตร อยู่เลิกๆพุ้นจะขึ้นมาให้โชคให้ลาภ ผู้คนทำมาหากินลำบาก มื้อนี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาฮอดมาถึง ผมมาสมัครเป็นลูกในบ้านหวานในสวนนะครับเนาะ ศิลปินเดี่ยว เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวทั่วผู้ขามื้อนี้มาดีมางาม ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกัน ผมสิขอหม่องนี้ละ มื้อนี้รู้สึกเอาแป้งมานำบ่น้อย เดี๋ยวให้เราแป้งมานำ ผมก็สิลูบแป้งให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ มา ว่ากันกันนะ ไปท่านผู้ชม มา ไปขอพร้อมข่อย พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้จังได๋ดอกงวด มันจะได้ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ ข่อยพาเจ้ามาขอโชคขอลาภกับเพิ่น เพิ่นให้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฟังดอกว่ามาบ่หันว่าพ้อหยังแน่ คันพ้อแนวนี้ติ เข้าอย่างคัก ผมสิไปขอศาลได้ก็ซ้ำ คันเพิ่นพ้อแบบนี้ เข้าครับ ระวังไว้เด้อหมู่เจ้า เล่าน้อยเด้อเบิดนะครับเด้อ เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ผมตั้งฉายาให้อยู่เด้ รู้สึกว่าผมหอมครับ คันผมมานี่นะครับเนาะ ผู้อื่นเป็นคือผมบ่ ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ ไป มา พ่อทองแหล่เจ้าลงมือ มาไว้เขียนไว้ อยู่แล้วข่อย มา สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาบัดที่นี่เป็นมาโค้งสุดท้ายของเจ้าแม่ตะเคียน ผมตั้งฉายาให้เพราะว่าบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น ความรู้สึกของผมนี่มานี่หอมครับ เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน หอมย่างครับ เจ้าแม่ครับ จัดโชคจัดลาภให้ท่านผู้ชมของ FC ของพ่อทองแหล่คนเดิมผู้เพิ่นติดตามของลูกของหลาน ลูกในบ้านหวานในสวนของเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนฝั่งใต้ด้วย สงสิเป็นน้องเพื่อนพี่กับบ่ฮู้เด้อ ไปเข้าฝันบอกผมเนี่ย อยู่ฝั่งเหนือนั่นเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดหน้าผมจะพาไปขออยู่ฝั่งเหนืออีก ตัวใหญ่กัน อาจจะเป็นได้ว่าอาจจะเป็นน้องหรือเป็นพี่ผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ มางวดนี้มาว่ากันครับ เป็นโค้งสุดท้ายของเจ้าแม่ตะเคียน ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม จัดเสนอให้ท่านโชคลาภใหญ่ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 มา บ่ได้ฟัง บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงได้ข่อย คือสิขอ คือเก่านะครับท่านผู้ชม เจ้าแม่ครับ ผมสิมาขอให้เจ้าแม่ เชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขเซียมซี อธิบายให้เจ้าแม่เข้าใจนะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผมอธิบายให้เจ้าแม่เบิ่งฟังว่า ผมสิขอให้เชิญให้เจ้าแม่มาหยิบเลขเซียมซีสามตัวกับสองตัว เจ้าแม่ครับ หยิบให้เพิ่นเบิ่งกันครับเนาะครับเนาะ เลขเซียมซีสามตัวกับสองตัว แล้วก็หลังจากผมกล่าวจบเป็นบ่ล่ะ ผมก็สิเชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขธูปตัว หยิบเลขธูปอีกอันหนึ่ง ก็มาจุดให้เพิ่นเบิ่งนะเนาะครับเนาะ เพิ่นอยู่ใต้ดินโดนเนาะครับเนาะ อธิบายเพิ่นฟังให้เข้าใจเนาะครับเนาะ ให้เป็นคนโบราณก็สิว่า มาขอเบอร์ แม่นบ่เนาะ มาขอเบอร์ มาขอเลขหยังธรรมดานี่ล่ะวะ เนาะครับเนาะ ทางเอาสามตัวสองตัวตัว วันที่ 16 มีนา วันที่ 16 กับวันที่ 1 ใช่ไหม บอกเพิ่นให้เข้าใจต้องขับท่านผู้ชม เพิ่นว่าขึ้นมาใหม่ไหม อธิบาย บางที่นี่มีเหล้ามีน้อยอีกเด้เจ้าแม่ มีเหล้ามีน้อยอีกเด้ เจ้าแม่คงสิฮู้อะ เพราะว่าเจ้าแม่จังไดล่ะ หูทิพย์ตาทิพย์ สื่อสารได้นะ เหล้าน้อยก็มีเด้เจ้าแม่ เอาครบวงจรเด้อ เอฟซีผู้ขานี่ ถามหาเหล้าน้อยนี่เขาเพิ่นถนัดอยู่เด้ ไอ้สรุปแล้วเนี่ยก็คือครบวงจรเนาะ ครบวงจรไปเลยต่อ เรื่องมีเรื่องมีเล่ากัน บ่บูเจ้าว่า เจ้าว่าแม่นเขาก็ว่าแม่นตัวแม่นอยู่ นี่มีเล่ากัน ฮ้อนนี่ละค่อยก็ได้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจังสิตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวท่านผู้ชมบ้านหมู่เจ้าเป็นบ่ครับ มื้อวานหนาวมื้อนี้ฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วท่านผู้เจ้าสิเนี่ยคิดเอาอะเนาะครับเนาะคันว่าหนาวเจ้าคือนุ่งเสียคือจังหนาวเถอะเอา นั่นฟังเหนือกับแก่ 2 3 4 5 6 6เทียฟังเหนือฟังอยู่ฟังเหนือตรงข้ามก็พอต้องเดินคนเลียมานั่งขอให้ผู้เจ้าอยู่ <coughs> นี่เบาหลายเนาะเร็วเร็ว เร็วยังล่ะแมนอยู่ ว่าเอาเทียนมาจุดก่อน เอาเทียนมาจุด ไฟ ถามหาไฟล่ะไฟเจ้าตัวแมนอยู่ เลยบ่กล้าลืมดอกเคยกล้าลืมจีเนาะ เจอ FC มันต้องเรียนจ่าทีเดียวผวาต้องไข่โอ้ย บอกอะไรเดียวเราไม่จำ บุญว่าจะไปเถียงคนเด้อแม่นอยู่ดิ บุญว่าบอกแล้วเถียงไม่จำ ยอมรับครับ แต่ค่อยบ่จำแต่ค่อยคือลืมนะครับเนาะ คุณแม่ครับเดี๋ยวมาซ่าผมนะครับนะผม บ่มีหยังดอก ผู้บ่าวบ้านๆเขาว่า เดี๋ยวผู้บ่าวบ้านๆก็บ่ต้องเรียกคนเดิมนี่ละ ลุงก็ว่าในสวนของ ตัวแม่ แม่ตะเคียนหอมหวนนี่เดียวเนาะครับเนาะ เนี่ยข่อยเปียกซาๆเลยวะคุณผู้ชม คือเป็นสีเนาะ จังแล้ว มา ส่งกินส่งหยังมาเอาธูปเอาหยังมา เอาธูปมาจุดบอกเก่า เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนก่อนเนาะครับเนาะ ให้ตื่นใจถ่วงผู้ขานะครับนะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านวันในสวนของเจ้าแม่ มาบอกมากล่าวมาคาราวาแล้วล่ะวะมาสมัครแล้วล่ะ คลิปก้อนนะคลิปแรกเนี่ยคุณผู้ชม ผู้เจ้าเบิ้งบ่ล่ะ อย่าลืมจะพาเรื่องงวดนี่ ที่มาบังหันนี่มาขอโชคขอลาภบังหันติเป็นอย่างจังสีว่าโชคลาภไง ผมสังเกตเบื้องตัวพอท้องตัวช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเวลาไปถ่ายถ้ำอยู่ไสนี่สิขับรถบ่ว่าสิเป็นรถยนต์หรือว่าสิเป็น จักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์ คันเป็นไปพ่องูแลนตัดหน้ารถหรือผ่านหน้ารถ เลขเข้าทุกเที่ยวผมปากยุกกับปากน้ำปากผมก็เลยว่าโชคลาภใหญ่เข้ามา บ่ทันกับพ่อ ท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งแปลก แล้วก็สิได้อีหลีคือความตั้งใจคือความคิดที่ว่าพอทองแลได้โชคได้ลาภเนี่ยคันมาขอโชคขอลาภก็แม่ตะเคียนจังสิเข้าไหมครับความหมายของพ่อทองแลได้นี่เนาะครับเนาะมาวันนี้อีเว้าหลายแม่นอยู่ นี่แหละครับถือว่ากินเดียว แต่แม่ครับเดี๋ยวจะโทรผู้ขานะครับได้เห็นให้เพิ่นเห็น เดี๋ยวก่อนผมไปหาแปลงคันเป็นแปลงมีผมก็สิท่าคำว่าท่าแปลงนี่ให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วว่าหมู่เจ้าเห็นอยู่กับ แม่ตะเคียน กับเซียมซี่กับเลขธูปว่ามันสิตรงกันบ่ใช่เด้เนาะครับเนาะคันสิว่าหลายตัวผมก็บ่เถียงแล้วครับ แต่ว่าให้ เบิ่งเป็นแนวทางไหมเข้าใจบ่ครับ นั่นดับด้ากับแก้ห้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน หอมหวนที่พอทองแลมาเท่าไรก็หอมหอมผมก็เลยว่าหอมหอมหวนซะเนาะครับเนาะเจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ เนาะครับเนาะสิบ้านซาหาบ้านลือให้โชคให้ลาภ โชคลาภใหญ่เพิ่นงวดที่ผ่านมา3ตัวตรงๆฮือฮากันอย่างคัก งวดนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมได้ยินข่าวชื่อเสียงของเจ้าแม่ตะเคียน ฝั่งใต้เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนเนาะครับเนาะ ผมมาเท่าไรหอมเท่านั้นนะกลัวผมสิวางสัตว์ ขอโชคขอลาภผมพระ FC ของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอโชคขอลาภใหญ่กับ เจ้าแม่ตะเคียน หอมหวนผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้โชคให้ลาภงวดที่ผ่านมาเอาไปที่ขอ3ตัวตรงๆคือเก่าเนาะครับเนาะให้3ตัวให้แกขอแตกไปเลยมอบกับ ให้กับผมพ่อทองแหล่คนเดิมแม่ตะเคียนเสด็จดังๆปังๆแถวนี้จะเลื่อนย่างคักมักยังเหลือใส่ชุดแบบใดแม่ตะเคียนหอมหวนผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้สวยผู้งาม งวดนี้นะครับ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ผมพ่อทองแหล่คนเดิม นี่แหละครับมาขอผ้าเพิ่นมาขอคักๆกันนะ หลังจากผมก้าวจบ ผมก็สิขอเชิญเจ้าแม่ลงมาหยิบเลขธูปหลังจากจุดเลขธูปแล้ว ก็สิขอเชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขเซียมซี่ให้เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขคักๆที่ตัวกันบ่ได้3ตัวกับ2ตัวนะครับนะงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ผมพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านว่าได้สวนหวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ฉายาที่พ่อทองแหล่ตั้งให้ ศักดิ์สิทธิ์ผู้ล่วงหน้า ผมหวังว่าเจ้าแม่หอมหวนเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนสิจัดให้ผมตรงๆปิ๊บเปี้ยอย่างตามที่ผมมาขออย่างแน่นอนสาธุ มาเจ้าแม่ครับบัดที่นี่ผมจะขอเชิญเจ้าแม่ มาหยิบเลขธูป อยู่ในนี้นะครับมีเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนนี่แหละผู้เดียวผมขอเดี๋ยวนะครับนะ ขอเดี๋ยวเนาะอ่ะเชิญครับ นึบนี่บาด บ่ได้ตักหรอกว่าแต่อายุนะตักพอดีนะเนาะครับเนาะ หยุดยางไว้ยางขักมาไว้เคียนไว้ไข่ อยู่เด้ ว่าแต่เบิ่งเลขถูกแล้วว่าแต่ขอพระหมู่เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าก็สิทาแป้งอยู่ดอกว่าเพิ่นให้หมู่เจ้า ได้เบิ่งให้เพิ่นเขียนให้จักหน่อยเพราะว่ามันสิตรงกันบ่กับเลขถูกกับเลขเซียมซี่นะคุณผู้ชม มันเป็นแนวทางเด้นี่ หลายกระซานดอกว่าแต่ว่าให้เรียกเอาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะหมู่เจ้าแล้วแต่ผู้มักเด้นี่แนวมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ท่านหมู่เจ้าแล้วแต่ผู้มัก มาท่านผู้ชม บัดที่นี่เรียกเซียมซี่ <coughs> บ่ เอาสิ เรียกเซียมซี่นี่เดี๋ยวครับนะ ผมสิขอเจ้าแม่ครับ เจ้าแม่หอมหวน ผมสิขอเจ้าแม่มาเขียน เลขเขียนโชคลาภใหญ่ให้ FC ของพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับนะ ผมระวัง แล้วแต่เจ้าแม่สิเขียนให้อยู่ในตัวเจ้าแม่นะครับเนาะ หอมครับ ท่านผู้ชม คือตั้งแต่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมทำรายการมา บ่เคยได้ลูบแป้งจักเถื่อ ครั้งแรก กับแม่ตะเคียนฝั่งใต้หอมหวน นี่ละครั้งแรกเด้นี่ ที่ข่อยขอโชคขอลาภมา ตั้งแต่อยู่ช่องหนุ่มอาร์มมานั่น พอมา อยู่กับหนุ่มอาร์มนี่ทาแป้งดูครับ สมัยนั้นเนาะครับเนาะ ยุคแรกๆนะครับเนาะ เอา มาที่นี่ผมสิลองทาแป้งเบิ่ง บ่เคยทาแป้งจักเถื่อ เนาะครับเนาะ เอา เจ้าแม่ครับ ครั้งแรกที่ผมมาขอโชคขอลาภได้ลูบแป้ง เอา เฮ็ดให้มันคักๆกันนะ เอาหม่องนี้เลย หม่องต้นนอมานี่ โชคลาภใหญ่นี่ เอา ผมสิลูบทีเดียวครับ สิบ่ลูบซ้ำ ติดหน่อยติดหลักก็สาม อ่ะ เจ้าแม่ครับ เขียนไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวหลังจากมาเบิ่งเลข บ่หยิบเลขเซียมซีให้ผู้ขาแล้วก็จังสิพาเพิ่นมาเบิ่งเลขธูปกับเลขที่ลูบแป้งไว้นะครับท่านผู้ชม ตัวพร้อมกัน จังบ่ได้ท่า อ่ะ เจ้าแม่ตะเคียนครับ <coughs> เจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้ แม่ตะเคียนหอมหวนผู้ศักดิ์สิทธิ์ บัดที่นี่ผมสิขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียนมาหยิบเลขเซียมซีสามตัว เอาตรงๆ เป๊ะๆ สามตัว หลังจากหยิบสามตัวแล้ว ผมก็สิขอเชิญมาหยิบสองตัวนะครับเนาะ นี่นะ หน้าที่ของเจ้าแม่ที่พ่อทองแหล่คนเดิมมาพึ่งพาบุญบารมีของเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอาสามตัวตรงๆครับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนครับ เอาหมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า อึบ คือว่าอย่างนั้นแนงมันว่าว่าท่านมันคิดได้เดี๋ยวฮอดอึบ อ๋อ ท่านผู้ชม หมายแรกเขาเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่ง แม่ตะเคียนหอมหวนหยิบให้หมายเลข9ครับ หมายเลข9หมายเลข9อ๋อหมายเลข9ครับ อ๋อเจ้าแม่ครับบัตรที่นี่ผมสิขอเชิญมาหยิบไม้ที่สองเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลข9มาเชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สอง เจ้าแม่ตะเคียน เพิ่นหยิบให้พอทองแหล่เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน หมายเลข 9อีก หมายเลข9อีก หมายเลข9แล้วครับเนาะ บัตรที่นี่ก็ร่วมกัน99โอ้ เอาละครับเนาะอ่ะยังก็ซ้ำเถอะเพิ่นได้หยิบให้เรามีสิทธิ์ได้เบิดละ อ่ะเจ้าแม่ครับบัตรที่นี่สิขอเชิญ มาหยิบเลข ตัวตัดสินต่อจาก99มาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอาไม้ตัดสินต่อจาก99มาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568เอาคักๆปังๆว่างปุ๊บเด็บปับว่างปับเด็บปุ๊บไม่ต้องไปกลับไปเก็บเชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินเจ้าแม่ตะเคียน หอมหวนของพ่อทองแหล่คนเดิมหยิบให้หมายเลข6ครับ <coughs> หมายเลข6ร่วมกัน996 996เกิดขึ้นในเบิร์ดครับนี่คือเลข3ตัวนะครับเนาะเจ้าแม่ตะเคียน โค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่เพิ่นหยิบให้ เอา บัตรที่นี่ตี บัตรที่นี่ ขอ2ตัวครับเจ้าแม่บัตรที่นี่2ตัวข้างล่างนะครับเนาะเอาเลขท้าย2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ชื่อเสียงก้องไกลไม้ล่างของ2ตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า เลขท้ายสองตัวข้างล่าง ขอเพิ่นเทื่อเดียว เพิ่นหยิบไปสองตัวเลย เพิ่นว่า สิฟ้าวให้ฟ้าวกลับพุ้นนะ บักหำ เพิ่นหยิบไปสองตัวเทื่อเดียวครับ เลขข้างล่าง เพิ่นหยิบไปพร้อมกันเลย เอา เลขท้ายสองตัวข้างล่าง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 หมายเลข 27 ครับ 27 ครับ เพิ่นหยิบให้พร้อมกันสองไม้ เลขขอเพิ่นสองตัวข้างล่าง 27 27 นี่คือเลขท้ายสองตัวข้างล่าง เจ้าแม่ตะเคียนหอมหวน ผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ฝั่งห้วยนี่ อยู่เลิกๆ อย่างคัก มาให้โชคให้ลาภ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากไปตอนหมู่เจ้า เอาขาน เอา เลขท้ายสามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นหยิบให้อย่างคักนะครับนะ เอาเลขเซียมซีเพิ่นหยิบให้ 996 996 นี่คือเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 16 มีนา แล้วก็สองตัวข้างล่าง 27 27 นี่เพิ่นมอบโชคลาภใหญ่เป็นโค้งสุดท้าย ผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิม สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนน ความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเนาะ ไป ท่านผู้ชม ไปพุ้นนะ เจ้าบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ไปพุ้นนะ ไปไสล่ะ ถ้าบ่เบิ่งเลขธูปตัว อ่ะ เลขธูปใหม่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวที่สามกำลังโผล่อยู่นี่ 41 แล้ว 41 แล้วนะ เลขธูป เบิ่งสิ เบิ่งเลขธูปกับเบิ่งเลขที่ผมลูบแป้งบ่ทัน ไปเบิ่งพร้อมกันเลย แล้วก็เบิ่งจบแล้วติ ปิว โอ้ย เคยนิ่งใจได้ติ เบิ่งแล้วบ่ปิว ร้องเพลงหยังซั่นน่ะ ข่อยว่า คันบ่ข่อยปิว ข่อยเจ้าสิข่อยร้องเพลงหยัง เคยร้องได้บ่ เขาร้องเบิดล่ะ เนาะครับเนาะ ก็พอทองแหล่ก็เตรียมปิว แม่นอยู่ มา ยกย้ายก่อน ข่อยลุกดีๆ ก่อน เอา สิพาเจ้ามาเบิ่งเลขธูปพร้อมกันครับ พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็กับเลขที่ผมลูบแป้งบ่ทัน ว่าเพิ่นสิเขียนให้หมู่เจ้าตัวใดระหว่างเลขเซียมซีเนาะครับเนาะ แล้วแต่หมู่เจ้าสิเห็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ ผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังซั่น ผู้ใดเห็นจังซั่นคือจังใดตัว ดวงไผดวงมันเด้อหมู่นี่เนาะครับเนาะ เบิ่งคือกันอยู่ก็บ่เห็นคือกันเด้ หนึ่งสองเบิ่งนำกันอยู่ก็ได้ ว่า แม่นอยู่ ทองแหล่คนเดิม โอ้ พ่อใหญ่นี่เนาะ เว้า เจ้าหายใจทางไหนอยู่นี่ ก็ทางพร้อมกับหมู่เจ้านั่นล่ะวะ ไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันเด้อ ไปท่านผู้ชม มา ไปท่านผู้ชมมา ผมสิพามาส่องเบิ่งเลขธูปเจ้าก่อน นี่คือเลขธูปนะครับนะ เลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนหอมหวนที่เพิ่นหยิบให้พ่อทองแหล่คนเดิม เอ้า 418 418 ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นหยิบให้เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิม นี่ครับ 418 418 นี่คือเลขธูปนะครับเนาะ ท่านผู้ชม แม่ตะเคียนหอมหวน โค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิม 418 ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องผมลูบแป้งกันนะ อึ๊บ หนึ่ง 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 เดี๋ยวแต่หมู่เจ้าเห็นจังครับนะ อ้าว นี่ครับ หม่องพ่อทองแหล่ลูบแป้งขอเพิ่นว่าหันครั้งแรกของพ่อทองแหล่ มาขอโชคขอลาภลูบแป้ง อ่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับนะ หมู่เจ้าเห็นจังใด เอาเบิ่งเอาครับ หม่องผมทาแป้งนะครับนะ หม่องพ่อทองแหล่ลูบแป้งนั่นแหละ ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา มีเลขหยังบ่ แต่ว่าพ่อทองแหล่นี่เห็นแล้ว เลข 27 27 หยังบุเนาะครับเนาะ คือยัง 279 นี่ครับท่านผู้ชม นี่พ่อทองแหล่เห็นนะครับนะ แต่ว่า 27 นี่ชัดครับ 27 นี่ 27 หมู่ข่อยเห็นอยู่ไสติ ว่าข่อยก็เห็น 27 เนาะครับเนาะ สี่ได้บ่ พ่อทองแหล่ได้ 27 นะ ก็ข่อยก็เห็นอยู่หม่องนี้ นี่ นี่เลข 27 ได้บ่นี่ นี่ อันนี้สองตัวน้อย อันนี้เจ็ดนี่ อันนี้สิเป็นเลขหยังนี่ นี่ เก้าบ่นี่ คือแน่นอน นี่ครับนะ 27 เบิ่งดีๆ นะครับเนาะ นี่ เอา พ่อทองแหล่ก็เห็นอยู่ 27 แล้ว 27 ตัวกันกับเลขเซียมซีสองตัวเด้ท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ นี่ครับนะ เอา หมู่เจ้าเบิ่งเอาคักๆ ความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นะครับเนาะ บัดทีนี้ผมเบิ่งแล้ว ผมก็สิขอลาเลยเด้ ผมบ่ได้ไปส่องหม่องอื่นเด้ อันนี้ก็มาพ้ออยู่นี่ก็ 27 นี่ครับ ผมเห็นเลข 27 ตั้งสองเทื่อพุ้น อ่ะ 85 ก็เห็น 885 ก็เห็น ท่านผู้ชม พอ ผมปิวเด้บัดทีนี้ เนาะครับเนาะ เอาซ้ำนี่แหละครับ พอสมควรสมควร มาด่วนแล้วเด้อนี่ ด่วนก็ซ้ำแล้ว ด่วนเอาโชคเอาลาภให้หมู่เจ้า เอาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ พอ แคปไว้ จบข่าวไป เอาซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยว อ่ะ ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม นี่แหละพาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้ายของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนใหญ่เพิ่นขึ้นหัวขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ อันนี้ก็เห็นเลข ยังบ่คือจัง 81 เนี่ย คือจัง 781 เนี่ย พ่อทองแหล่เห็น ไปท่านผู้ชม อึ๊บ ไป มาที่นี่ติ ว่าตัวเนาะ อ่ะ ไป นี่ครับท่านผู้ชม อ่ะ คือเป็นสิ อ่ะ นี่ครับเด้อ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลาเอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม แม่ตะเคียนครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาเจ้าแม่กลับบ้านกลับซองเนาะครับเนาะ ให้ผู้ข้ากลับบ้านกลับซอง แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะ ให้ผู้ข้ากลับบ้านกลับซอง แคล้วคลาดปลอดภัยกับเจ้าแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านสาหาบ้านลือ อ่ะ ท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วครับ เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ครับ มาไวเคไวช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกันทุกท่าน โค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่ ได้รางวัลใหญ่ไป ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไป